สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ Ranger ของรอบเดือนกรกฎาคมก็จะจบเรียบร้อยนะครับอ่ะซึ่งตอนนี้นะก็ทำภารกิจต่างๆให้มาเรียบร้อยนะอ่ะเก็บแต้มพงแต้มพาร์ทนะครับบิงโกบิงโกเอาให้ครบครับเตรียมพร้อมนะรูบี้ตั๋วกาชาครับอ่ะตั๋วกาชาก็ไปไล่เล่นนะครับด่านยากหอคอยนะครับอ่าเขาวงกตโอ้ยผมยังไม่ได้เล่นเลยเขาวงกตเอาจริงขี้เกียจเล่นมากไม่รู้ว่าจะได้เล่นไหมอ่ะเขาวงกตนะครับไปกดนู่นนี่นั่นนะแล้วก็อ่ารับตั๋วกาชานะเตรียมพร้อม collabo โตเกียวรีเวนเจอร์ซีซั่นสามซึ่งจะมาในวันพุธนี้พุธสามสิบเอ็ดกรกฎาคมอ่ะคอมเมนต์ของคลิปวันนี้ยังมีถามอยู่นะอ่ะก็ไปดูคลิปกันได้ครับ spoil ตัวละครอ่าไปดูคลิปแรกของวันนี้กันนะครับว่าเฮ้ยมันจะอ่าเป็นยังไงบ้างอ่ะเหลือตัวละครอะไรนะ Ranger จะเก่งแค่ไหนไปดูคลิปแรกแล้วกันนะครับอ่ะส่วนวันนี้นะ อ่านะบิงโก้นะครับดองเอาไว้ยังไงก็ครบนะครับเพราะว่าเกมแจกมาอีกนะทิ้งทวนอันนี้จะเป็นตั๋วเลือกครับตั๋วเลือกจะแจกวันนี้ยี่สิบเก้ากับพรุ่งนี้สามสิบคือเรียกได้ว่ายังไงก็ครบอ่ะผมว่ายังไงก็ครบนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้มาเล่นให้ดูทิ้งท้ายนะครับอ่าส่วน Ranger นะครับ ใครอยากได้ตัวมูลตัวมูลผมมองว่ามันเป็นตัวเสริมนะมันไม่ใช่ตัวหลักนะแล้วก็นำมาเล่นเน้นในเกมนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะใช้ได้ดีนะอาเกียร์ซัมเมอร์ก็ค่อนข้างจะมีชิ้นที่ดีแน่นอนนะครับแล้วก็แพ็คต่างๆใครยังไม่ได้จัดนะอ่าก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์เกม Ranger ลดราคาสูงสุดนะทั้งสามสิบ สามสิบเปอร์เลยนะครับทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกมีแค่ iOS ครับถ้าเกิดทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby ก็ต้องหา iPhone iPad เปิดกระชากกดรับ Ruby นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะครับ Android จัดเองได้เลยนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับใครอยากได้ร้านเติมเกมที่ปลอดภัยถูกรวดเร็วนะแนะนำร้าน ACK เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครพร้อมรีบไปจัดที่ร้าน ACK ได้เลยนะจะเติมเปิดตอนนี้หรือจะตุนไป collabo โตเกียวรีเวนเจอร์ครับก็จัดได้เลยนะครับ อ่ะล่าสุดเกมแจกมานะก็สองวันครับแจกสองวันติดเพราะว่าเดิมเนี่ย เเราจะได้ตั๋วเลือกกันประมาณห้าใบอ่ะโดยประมาณนะแล้วเกมแจกมาอีกใช่ไหมรวมเป็นเจ็ดฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ใครเหลืออยู่เจ็ดรูนะครับก็ยังไงก็ครบนะครับแต่ว่าตั๋วเลือกเนี่ยจริงๆผมทำคลิปเตือนมาตั้งแต่วันแรกๆแล้วคือผมอ่ะเป็นคนแรกเลยที่บอกว่าดองดองไปเถอะนะครับโฆษณาลองทำให้ดูแล้วว่า ถ้าไม่ต้องดูเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะรีบเล่นก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่ารีบเล่นจบไปปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้รับของอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดรับอื่นๆนะตั๋วกระจงตั๋วกระชานะเตรียมพงเตรียมพร้อมนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำภารกิจอุนีตั๋วกระชาเนี่ยอย่างที่บอกนะในนี้สูงสุดมันมีตั๋วกระชาสี่ใบนะซึ่งซึ่งผมก็ได้ทุก ไอ ดี เพียงแต่ว่าได้ ไอ ดี ละรอบเดียวเออไม่ค่อยจะได้ซ้ำอะไรส่วนใหญ่ก็ ไอ ดี ที่มันโชคดีมากๆก็มีได้หมดเลยนะหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบครับก็สะสมกันเอาไว้นะอ่าเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ย รอลุ้นดีกว่าอ่ะผมก็ไม่อยากจะคิดอะไรล่วงหน้านะคือ collabo อ่ะพื้นฐานมันควรจะต้องแบบว่ามีความเก่งพื้นฐานอ่ะซึ่งรอบนี้แอบคาดหวังว่า เฮ้ย คือคือมาซ้ำอ่ะในกรณีที่แบบมาซ้ำก็จะมีคอมเมนต์ที่แบบว่า มาซ้ำมันมักจะกากกว่าภาคแรกอ่าแต่ว่ามันก็มีหมดนะครับอย่าง Attack on Titan เนี่ย ภาคภาค Final Season เนี่ยมันเก่งกว่านะเออทั้งความสามารถทั้งทั้งตัว Ranger นะวันนี้คือเก่งคู่เลยนะก็เลยแอบคิดว่าเฮ้ยขอให้มันแบบว่าย้อนรอยเหมือน Attack on Titan ดีกว่าเออให้มันมาซ้ำแล้วแบบมันเก่งนะครับ อ่าถ้ามาซ้ำแล้วแบบไม่เก่ง จริงๆมาซ้ำอ่ะมักจะเก่งกว่านะแต่ว่าไทม์ไลน์มันต่างกันนะอย่างตอนสลามหนึ่งเนี่ยอันนั้นมันเป็นของเก่าอ่ะมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีอะไรครับพอมาเป็นสลามสองเนี่ยมันเก่งขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่ามีร่างเก้าดาวครับความสามารถก็ดีกว่าเพียงแต่ว่า ตัว Ranger ไม่เก่งก็แอบกลัวนิดๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าอย่างตอนสลามเนี่ย เขาขายเกียร์อ่าเรียกได้ว่าเขาขายเกียร์อยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันตกที่รอบเกียร์อาวุธใช่ไหมแต่ว่าโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับของสิงหาปีที่แล้วเนี่ยมันก็เป็นรอบเกียร์อาวุธซึ่ง Ranger ก็เก่งนะเพียงแต่ว่ามันเก่งตัวเดียวอ่าเอาตรงๆนะมันเก่งตัวเดียวก็คือตัวไมกี้นั่นเองนะครับทากิมิจินี่คือเรียกได้ว่าเออไม่ทำความสามารถให้มัน ไม่ทำความสามารถให้มันให้มันเหมือนกันอ่ะก็คือหยุดห้าอ่าไปดูในคลิปแรกดีกว่านะก็ได้คุยรายละเอียดไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องความพิเศษนะครับว่าทำไมนะครับถึงเอากลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่าเรียกได้ว่ารู้ข้อมูลแล้วก็บอกไปในคลิปแรกลองไปดูแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเล่นภารกิจก่อน อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะกดรับให้มันครบไปเลยนะเพราะว่าขี้เกียจละมันเหลือแค่วันเดียวนะก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วนะครับคือหลายคนอาจจะแบบว่า อ่าไม่รีบเล่นให้ครบในส่วนของบิงโกนะสาเหตุเพราะว่ามันจะยังได้รับของ drop อยู่เดี๋ยวเกิดใครเล่นครบก็คือไม่ได้เลยละอ่าหลักๆก็อยากได้ขนนกกันแหละหรือบางคนก็อยากได้เพชรกิวนะครับอ่าเอาไปเล่นกันนะครับ อ่ะมาครับเดี๋ยวมาดูกันนะอ่าวันนี้ผมเอาให้มันครบเรียบร้อยเลยนะครับ นี่เดี๋ยวดูกันนะบิงโกนะพอผมดองเอาไว้ไม่ดูโฆษณาไม่อะไรเลยเพราะว่าบางคนแบบว่าโอ้โหดูไปก็แบบซ้ำๆนะอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับตอนนี้ผมเหลือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเหลือสิบสองรูอ่ะผมเพิ่งมาเล่นวันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะอ่ะตัวเลือกไม่ใช้ใครไปใช้ตอนแรกก็จบไปนะครับใครไปใช้ตอนแรกสุดก็จบเลยนะเพราะผมบอกไปแล้วนะครับว่าตัวเลือกนะครับอย่าไปใช้อ่าตัวเลือกอย่าไปใช้เพราะว่าเราจะมาใช้วันท้ายๆเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไปในวันต้นๆน่ะมันเสียของฟรีเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะวนซ้ำๆคือเราจะเปิดจนกว่าอ่าเปิดจนกว่าจะ เหลือรูท้ายๆจริงๆนี่อ่ะเดี๋ยวดูนะ ดองเอาไว้ครับเกมจะใจร้ายขนาดไหนอ่าเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวผมจะได้ตัวเลือกเจ็ดใช่ไหมก็คือเจ็ดรูนั่นเองอ่าเดี๋ยววันวันพรุ่งนี้นะอย่าลืมเข้าเกมมานะเผื่อบางคนเหลือแบบรูสุดท้ายนะครับนี่โฆษณาไม่ดูครับไม่ใช่ว่าไม่สนับสนุนนะแต่เราบอกแล้วว่า สมมติมีอะไรมาเนี่ยเราอาจจะต้องแบบลองวิเคราะห์ลองคาดเดาดูนะครับว่าแบบเอ้ยทิศทางเกมมันจะเป็นแบบไหนนี่ผมเพิ่งได้กบแปดดาวนะ เอ้ยกบเก้าดาวเพิ่งได้กบเก้าดาวนี่ลองคิดดูดิเราดองเอาไว้นะอันนี้ตัวเลือกมาแล้วสามนะครับ อ่าของผมยังบุญได้อีกสี่สิบห้าผมจะได้ตัวเลือกอีกสามแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกหนึ่ง อ่าฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะนี่เห็นไหมคือเกมไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นครับผมบอกแล้วครับว่ายกเว้นนะคือแน่นอนครับทุกภารกิจที่เกมจัดมาเนี่ยมันจะมีเรทภารกิจที่แบบว่า ง่ายกลางยากมากนะครับซึ่งยากมากเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าต้องทำภารกิจต่อเนื่องอ่าให้ครบแบบอาจจะยี่สิบสามวันหรือยี่สิบห้าวันเงี้ยต้องทำแบบจากภารกิจรายวันนะอันนั้นมันยากนะอันนั้นมันจะเป็นภารกิจยากที่แบบว่าเขาอาจจะแจกของที่ค่อนข้างจะแรมากๆจริงนะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากให้ผู้เล่นเนี่ยอยู่ในเกมคืออันนี้มันเป็นธุรกิจเกมนะอ่าผมว่าถ้าเกิดเราอ่ามองในภาพกว้างๆอ่ะเกมมันมีเยอะมากนะครับเกมก็คือเกมไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเกมประเภทไหนคือแต่ละคนก็จะชอบเกมที่แตกต่างกันนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกมไหนทำให้ผู้เล่นเนี่ยอยู่ในเกมให้ได้นานที่สุดเนี่ยเออเขาก็ไม่มีเวลาเล่นเกมอื่นอ่ะอย่างเกมเนี้ยเอาจริงนะภารกิจเยอะเนี่ยผมถึงแบบว่าเล่นอยู่เกมเดียวนะครับก็ไม่มีเวลาด้วยอะไรด้วยนะ นะฉะนั้นเนี่ยเวลามีอะไรออกมาครับเราก็จะดูนะครับว่าเฮ้ยเขา ต้องการให้เราเล่นอะไรทำอะไรบางอันคือจำเป็นต้องเล่นยาวก็ต้องเล่นยาวจริงประเภทที่ว่าไม่เล่นไม่ได้ไม่เล่นก็อดนะครับผมเคยมีอยู่เหมือนกันนะคือแบบพลาดไปวันหนึ่งอ่าไม่มีเวลาลืมนะครับเพราะว่า ไอ ดี ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่อย่างอันเนี้ยผมบอกแล้วว่าผมดองผมดองเพราะผมคำนวณดูแล้วเนี่ยผมว่ายังไงก็ครบแล้วก็เชื่อว่าเกมไม่น่าจะใจร้ายขนาดนั้นว่าจะต้องมีคนพลาดยกเว้นว่าเล่นน้อยจริงๆอ่าอันนี้ก็พลาดแน่ๆนะแบบเล่นน้อยจริงๆอ่าพลาดเยอะไปหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดแบบว่าเล่นครบทุกวันเพราะว่าอย่างเงี้ยผมบอกแล้วนะครับว่าส่วนใหญ่ผู้เล่นในเกม Ranger น่ะเราอยู่ในเกมนี้กันมาตั้งนานแล้วเราก็ทำภารกิจรายวันนะครับแล้วก็อย่างภารกิจบิงโกก็ทำให้ดูไปตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะครับว่า สามนาทีอ่ะภารกิจบิงโกอ่ะเออนะเข้าห้องน้ำครับเดินทางไปไหนเนี่ยสามนาทีแค่นี้มันแป๊บเดียวจริงๆครับก็สามารถที่จะ ครบและในส่วนของภารกิจนะครับ อ่าส่วนถ้าเกิดแบบใครรีบเล่นตั้งแต่แรกเพื่อที่จะมาขิงคือส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะผมเข้าใจนะเปิด Ranger เปิดเกียร์เปิดแพ็คอ่าแน่นอนนะครับก็จะมีการขิงนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับคือมีคนทำงานวิจัยตรงนี้มาว่าในทุกๆเกมเลยนะพวกเกมที่เป็นประเภทเกมตู้กาชานะครับซึ่งแน่นอนเกมตู้กาชาน่ะมันคือการเสี่ยงดวงอ่าว่ากันตรงๆมันก็คือกึ่งๆการพนันนั่นแหละนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความยากง่ายในการเปิดซึ่งคนที่แบบว่ารีบเปิดได้เขาก็จะมาขิงซึ่งการขิงในโซเชียลอ่ะไม่ว่าจะใน LINE ใน Facebook หรือในกลุ่มหรืออะไรต่างๆนะครับแน่นอนล่ะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาเป็นจำนวนคนกี่เปอร์เซ็นต์อ่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้คนนะครับที่เขาแบบว่าอาจจะแบบ เฮ้ยเราอยากได้ว่ะทำไมไอ้นี่มันได้แล้ววะทำไมไอ้นี่ใช้ตั๋วฟรีห้าใบสิบใบสิบห้าใบแต่เราเนี่ยลงทุน ruby แบบ สามพัน สี่พัน แล้วแบบเอ้ยก็ยังไม่ได้การันตีสุ่มก็ยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการครับฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะแบบว่ารู้สึกแบบจิตตกอ่าครับรู้สึกจิตตกนะรู้สึกว่ามีความท้อใจว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาเปิดได้กันเยอะซึ่งแน่นอนครับสมมุติว่าสมมติตัวอย่างนะหนึ่งร้อยคนอ่าครับ หนึ่งร้อยคนเนี่ยมีคนสักสามสิบคนที่ได้แล้วเอามาขิงลงโซเชียลแต่อีกเจ็ดสิบคนเนี่ย เขาไม่ได้นะเราอาจจะเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบหรือเราอาจจะเป็นคนในส่วนมากก็ได้คนที่เขามาขิงเนี่ยอาจจะเป็นคนส่วนน้อยก็ได้นะเออนะครับที่เขามาขิงนะเออฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็แต่จริงๆอ่ะเราอยากอยู่ในฝั่งผู้ชนะอยู่แล้วล่ะผมเชื่อว่าผมเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันต่อให้ฝั่งผู้ชนะจะไปมีแค่แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็อยากอยู่ในฝั่งนั้นเว้ยเออเราก็อยากเปิดได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง อาจจะต้องทำใจสักนิดนึงเพราะว่าบางรอบอะแต่ละรอบของเกมมันก็ไม่เหมือนกันนะบางรอบมันก็ออกยากออกง่ายมีช่วง rate แตกมีช่วง rate หลุดนะเวลาทำคลิปให้ดูเนี่ยเพราะว่าผมก็จะดูทางบ้านนะครับดูตามกลุ่มต่างๆนะครับหรือบางคนก็ส่งข้อมูลมาว่าพี่ช่วงนี้ออกเยอะมากเห็นมีคนเปิดเยอะอ่ะเราก็ไปดูว่าเฮ้ยมันออกเยอะนู่นนี่นั่นไหมอ่าก็จะมีการเปิดกาชานะฉะนั้นผมถึงบอกว่าการวางแผนตุน ruby นะครับตุนอ่าตั๋วกาชานะครับอ่าอันนี้สำคัญมากเพราะว่าพอถึงเวลาที่มันจำเป็นจริงๆอ่ะนะครับมันก็คือเราก็ต้องไปเปิดช่วงนั้นอ่าแต่ถ้าเกิดเราเป็นสายเติมไม่ต้องซีเรียสพร้อมก็เติมเลยแต่ถ้าเกิดเราเป็นสายฟรีเนี่ยเราอาจจะต้องวางแผนเยอะสักนิดนึงแล้วก็แน่นอนนะว่าการจะเป็นสายฟรีแล้วเปิดให้ได้ทุกรอบอะ ผมผมอยากจะใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยนะในกรณีที่แบบว่าต้องเปิดให้ได้ Ranger ตัวที่เก่งที่สุดอาจจะเป็นคู่เทพสองตัวหรือว่าเกียร์ที่ดีนะ มันไม่มีทางแหละฉะนั้นเนี่ยมันต้องทำใจว่ามันจะต้องมีรอบที่เฮ้ยเราเปิดไม่ได้ว่ะอ่านะครับส่วนเรื่องของการดองอันนี้ผมผมไม่ห้ามนะอ่าเพียงแต่ว่าการดองอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึก fail ในระดับสูงครับอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยเราต้องการเก็บ ruby จำนวนมากเพราะว่าต้องการเกียร์แบบนี้แล้วก็เลือกเลือกที่จะข้ามหลายๆรอบอย่างเดือนหน้าเนี้ยเกียร์อาวุธแปดดาวมันโดนแน่นอนนะสำหรับผู้เล่นที่ผู้เล่นอ่าใหม่ๆหรือผู้เล่นที่ไม่เคยมีเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยอยากให้ได้สัมผัสเกียร์โดนแน่นอนคุณจะเห็นเลยนะครับว่า Ranger มันถูกยกระดับในระดับสูงเลยอาจจะใส่ตัว damage ตึงๆเบื้องต้นนะเอา damage ตึงๆก่อนนะครับอ่า damage ตัวธาตุดีๆตัวแจ่มๆนะครับหรือไม่ใส่ตัวป่วนที่ป่วนได้มากๆนะครับมันจะเห็นผลชัดเจนเลยว่าคุณจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะบางหัวเกมตั้งรับก็ชนะได้โหดขึ้นอย่างเงี้ยบางทีอาจจะเลือกข้ามเพราะว่า ไอ้ต้องไปเปิดธันวาเพราะว่าธันวาเนี่ยทุกคนจะวางแผนกันว่าไอ้ธันวาจะเป็นรอบที่คุ้มมากที่สุดเพราะว่าธันวาเนี่ยมันเป็นรอบของ collabo Ranger นะครับแล้วก็ช่วงปลายปีนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นคริสต์มาสอ่าซึ่งบางคนก็จะเปิดเกียร์ collabo ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยไปเปิดคริสต์มาสเพราะว่าการันตีเนี่ยมันจะย้อนมาที่ collabo อย่างเดียวอ่าแล้วก็เก็บ ruby ไปเปิดคริสต์มาสด้วยความที่ว่าคริสต์มาสเนี่ยมันมีเกียร์สำรองค่อนข้างจะเยอะ อ่านะครับแค่นั้นเองนะคริสต์มาสจะมีเกียร์สำรองที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับเอ่อเขาก็เลยจะเน้นไปเปิดคริสต์มาสจะค่อนข้างคุ้มค่านะครับแต่อย่างเงี้ยเดือนหน้าสิงหาอาวุธ แปดดาวนะครับเจ็ดดาวเป็นตกแต่งอ่านะอ่าต้มหูอิตานะมาไหมนะครับอ่าต้มหูคาคุโจอะไรประมาณนี้จะมาไหมอ่ะไปดูกันแล้วกันนะแล้วก็กันยาเนี่ยมันก็คือเป็นรอบเกียร์จันทาอ่าพอเป็นรอบเกียร์จันทาปุ๊บอ่ะเกียร์จันทาก็ดีไม่รู้จะทำเกียร์ออกมาใหม่เอามาล่อใจไหมคือระหว่างเนี้ยเราถึงบอกว่าตัดสินใจกันเอาผมไม่สามารถตัดสินใจให้ได้ว่าคุณจะเลือกดองข้ามยาวในกรณีที่เราไม่ใช่สายเติมนะหรือแบบเติมแพ็คเล็กน้อยนะครับแบบเนี้ยมันต้องเสียโอกาสที่จะลุ้นเดือนสิงหาลุ้นเดือนกันยาอะตุลาก็ collabo อีกก็มีเกียร์อีกมันต้องลุ้นข้ามข้ามข้ามนะครับแล้วพอไปเปิดทีเดียวเนี่ย สมมุติว่า ruby ไม่ถึง เจ็ดพัน มันไม่ได้เลือกนะหรือแบบเฮ้ยระหว่างทางมันแย่มากๆแต่ว่าคริสต์มาส ส่วนใหญ่จะออกเยอะนะส่วนใหญ่จะออกเยอะนะในส่วนของห้าดาวหกดาวนะครับแต่ว่าเจ็ดดาวแปดดาวว่ากันอีกทีนะเนี่ยแบบนี้การที่เก็บดองยาวๆเนี่ยมันอาจจะแบบว่าเสียใจมากขึ้นอ่าเหมือนแบบจีบหญิงอ่ะแม่งจีบเป็นปีเลยไม่ได้สักทีหนึ่งมันก็เสียใจนะมันก็รู้สึกว่าผิดหวังแบบโอ้ไอหมอนั่นแม่งเข้ามาสิบนาทีเองคว้าไปแดกแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้นะอ่าอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆคำๆนะไม่ได้ซีเรียสนะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็จะมีเรื่องของตรงนี้แหละที่อ่าคาดหวังเพราะว่าใช้เวลากับการตั้งเป้าหมายเอาไว้ยาวนานมันจะผิดหวังเยอะอ่ะตรงนี้ก็เอาใจช่วยนะในทุกๆเรื่องนะบางคนก็แบบเนี้ยตั้งใจทำอะไรยาวนานแล้วแบบผิดหวังก็ต้องตั้งสติแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ฉะนั้นก็เอาประมาณนี้วางแผนอะไรให้ดีๆนะครับอ่ะในส่วนของตรงนี้ตั๋วเลือกอ่ะสุดท้ายผมเหลืออยู่กี่รูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจบปึ้งครับพรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ภารกิจช่องสามอย่างเงี้ยผมเลือกเลยเพราะว่าครบแล้วอ่ะผมไม่เล่นแล้วอ่ะผมก็เลือกเลยอ่านะครับอ่าอ่ะรูไหนอยากจะได้อันนี้ตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวนะครับนี่เลือกเลยนะครับมาเลือกวันท้ายๆผมบอกนะครับอ่านะใครไปเลือกวันแรกๆก็เสียตั๋วเลือกฟรีนะครับแล้วมาตอนนี้ก็อาจจะเหนื่อยนะผมใช้คำว่าใครใช้ตั๋วเลือกไปตั้งแต่แรกๆจนหมดแล้วเนี่ยผมใช้คำว่าอาจจะเหนื่อยได้นะครับอ่าสาเหตุเพราะว่าอ่า อ่าผมเลือกดูไหนเดียวเนี่ยอ่าเลือกกบนี่ก็ได้ครับอ่ามันอาจจะเหนื่อยครับเพราะว่าตั๋วเลือกเนี่ยมันต้องสะสมค่อนข้างจะยาวนาน นี่ อ่าดูครับนี่เลือกไปเลยครับเพราะว่ายังไงก็ครบเดี๋ยวพรุ่งนี้แจกตั๋วเลือกอีกหนึ่งอันแล้วผมเนี่ยช่องซ้ำนะซ้ำได้อีกเอออันนี้ครบแน่นอนนี้ผมเลือกเลย อ่านะอ่ะเหลือเอาไว้สองรูสักนิดนึงแล้วกันอ่าไว้เล่นนะในส่วนวันที่สามสิบนะครับอย่างเงี้ยผมก็ได้ของจนครบเลยนะไม่ต้องดูโฆษณาไม่ต้องปวดหัวซ้ำช่างมันซ้ำก็เล่นไปอย่างที่บอกว่าถ้าเราวางแผนตั้งแต่แรกๆเนี่ยอ่าแน่นอนครับสบายหายห่วงเลยนะนี่มาครบเอาวันท้ายๆครับได้เล่นครบทุกอย่างไม่ต้องดูโฆษณาให้ปวดหัวไม่ต้องมานั่งวนซ้ำๆนะอ่ะฉะนั้นก็อย่างที่บอกทุกอย่างนะครับถ้าเราวิเคราะห์วางแผนแล้วมันเป็นไปตามเป้าที่ต้องการนะเราก็จะแบบว่า เหมือนทางสะดวกอ่ะเออไม่ต้องมาซีเรียสอะไรมากมายครับอ่ะก็ใจช่วยนะในทุกๆเรื่องครับทั้งในเกม LINE Rangers นะแล้วก็นอกเรื่องด้วยนะครับเอาวันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้อย่างที่บอกว่าเวลามีอะไรมาเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะทำคลิป วิเคราะห์วางแผนซึ่งแน่นอนก็จะมีเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาแนะนำซึ่งบางทีเนี่ยเขาคำแนะนำเขาดีมากนะผมก็จะรับมาฟังแต่ถ้าเกิดคำแนะนำบางอย่างที่เฮ้ยอาจจะเห็นไม่ตรงกันก็โอเคแล้วแต่มุมมองอย่างเนี้ยนะครับในส่วนของบิงโกผมบอกแล้วผมดองผมดองนะครับผมไม่ดูโฆษณาสุดท้ายนี่สิ่งที่ผมวิเคราะห์และฟันธงนะก็ถูกต้องนะครับแล้วก็เกมก็แจกตั๋วเลือกเพิ่มมาสองใบนะวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับใครก็ได้ตั๋วเลือกมาดูก่อนเหลือกี่รูอ่าประเมินให้ดีๆเพราะว่ามันทิ้งท้ายแล้วบางคนตอนนี้ยังดูโฆษณาอยู่เลยนะในกรณีแบบว่าเล่นน้อยมากนะครับแล้วก็ใช้ตั๋วเลือกไปอย่างรวดเร็วนะ อ่ะก็เอาใจช่วยให้มันครบแล้วกันนะหรือไม่ก็อย่างน้อยๆครับก็คว้าช่องที่มันแบบว่าได้ของที่มันคุ้มค่าอ่ะไม่จำเป็นจะต้องไปสุดทางก็ได้นะเอาจริงนะไม่จำเป็นต้องไปสุดทางก็ได้นะครับเพราะว่าอ่าจริงๆเนี่ยผมว่าไปถึงห้าแถวก็โอเคแล้วส่วนของรางวัลนะทางขวาก็ที่ที่เด่นๆหน่อยก็ตั๋ว reset ก็สามารถเก้าดาวนะครับตั๋วกระชากหรือกบอ่าหรือว่าหินปลุกพลังอะไรประมาณนี้นะก็เอาแค่ประมาณนั้นพออ่าในกรณีที่ไม่ครบก็เอาให้มันได้คุ้มที่สุด ใครอยากจัด Ranger ทิ้งท้ายครับมีทุนอยู่นะจะเติมเปิดเติมตูนไปโคโรโวโตเกียวเดเวนเจอร์ครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby นะก็ต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดเองได้เลยนะครับเอาตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับใครอยากได้เกมที่ถูกปลอดภัยรวดเร็วครับแนะนำร้าน ACK เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์ใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้นะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ